มันเหลืออีกกี่กิโลอ่ะ โอ้ 3.6 เลยอ่ะ
อืม
ถ่ายไปเรื่อยๆ
<laughs> ก็แน่ละมึงไม่ได้ถ่ายนี่
เฮ้ยข้างหน้านี่ถ่ายเลนส์ใกล้ได้
ทำไมวะ
มาโครเขาบอกว่ามีวิตามิน B4 ชนิดสูงวิตามิน B ที่สูงจริงๆต้องเป็นวิตามิน B เบรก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  เบรกเบรกเบรก เบรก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 ดิ
อีกแยก
เบรกอยู่
โอ้
300 เมตร เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกไพรินเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ไม้คุณภาพสูง
เฟอร์นิเจอร์อะไรอีกบ้านนี้ไม่พอไง อันนี้อาจจะเป็น
จะซื้อหรือไม่
อีก 800 เมตรเลี้ยว
จอดได้นะ
ถ้าจอดได้ก็จอดได้ก็ซื้อ
ขวา
เนี่ยแป๊บเดียว
ขวางบ้านเขาปะล่ะ
ออกไป สุดฟ้ากว้างไกลอย่างที่ใจตัวเองต้องการยังจุดหมายปลายทาง จับมือเดินไปด้วยกันสู่ฝันของเรา เธอยังจำได้ไหม ความฝันที่เราวาดกันแม้จะเลือนจะลางจะไว้จะวันแต่ฉันยังคงมั่นใจ ท่องโลกออกตามหา จุดหมายที่เราฝันใฝ่ แม้จะล้มจะคลานเจ็บปวดเท่าไรแต่เรายังลุกขึ้นมา เหนื่อยและท้อเดินต่อไม่ไหว หากเธอไม่เหลือแรงกาย ให้ฉันนั้นเป็นแรงใจ ไขว่คว้าความฝันที่เราอยากไปถึงที่ตรงเส้นชัยขอให้เธอโปรดเชื่อใจ ขอบฟ้ายังคงงดงามออกไป สุดฟ้ากว้างไกลอย่างที่ใจตัวเองต้องการยังจุดหมายปลายทาง จับมือเดินไปด้วยกันสู่ฝันของเรา พวกเราจะไปด้วยกันสู่ฝันของเรา
โอ้โหไม่สั่นหรอก
ไอ้แต่กล้องมันกันสั่นมึงยังถ่ายให้สั่นได้อีกเหรอวะ
มันก็ต้องสั่นมารถมันสั่นขนาดนี้
ถ้าที่พักไม่ดีนี่ยกเลิกได้ปะ
ไม่ได้
ไหนวะเอ็กซ์ล่า
นั่นไง Excella Hotel
โหสงสัยจะไม่ผิดหวังแล้วแหละแฮตทริกเลยเนี่ยกู
โอ้ ไหน
อินนู่นหรือเปล่าบอส นี่มันเอา
บอสอินตรงนู้น
หายดีใจเกิน
เดี๋ยวรถไม่ขูด
คะแนน Booking 8.8
ว้าทำไมวันนี้อะไรอะไรก็ดีไปหมดเลย
เดี๋ยวต้องดูห้องก่อนมีลานจอดรถมีที่จอดรถโอเคได้อยู่
เฮ้ยดีว่ะ
คือมึงกลัวว่าคลิปกูเนี่ยมันจะตัดไม่พอใช่ไหมมึงก็เลยม้วนเพิ่มให้ ต่อฮะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนฮะเนี่ย
อยู่ที่โรงแรม Excella Hotel
โอ้โหชื่อเท่มากเลยอ่ะใครเป็นคนเลือกโรงแรมนี้ครับคราวนี้
บอส
เฮ้ยคราวนี้บอสเลือกหลายที่แล้วเนี่ยว่า
คนเรื่องมากต้องเลือก
คุณรังสรรค์บอกว่ามีอาหารเช้าด้วยเหรอครับ พนักงานบอกว่ามี รังสรรค์บอกว่ารอดละมื้อนึง
บอสเมื่อกี้พูดอย่างนั้นเหรอ
รอดละสบายละ
อยากจะบอกอะไรกับผู้ชมไหมฮะ
ทุกที่ที่ไปมาเนี่ยถูกคัดเลือกอย่างดี
โดย
บอสซัม
บอสซัม <laughs> เรียกว่าวันนี้อาจจะต้องพึ่งพาดวงของบอสเยอะมาก
เรียกว่าไม่ผิดหวังสักที่
สงสัยต้องซื้อหวยแล้วมั้งเนี่ยถูกขนาดนี้อันนี้ตกคืนละเท่าไหร่ครับ4 คน
ตกคืนละ350
2 คืน700ถูกมากเลยนะเว้ย
สบายมีอาหารเช้าด้วยสามารถสั่งก๋วยจั๊บยวนได้ด้วยใส่ไข่ด้วยได้ไหม
นะ คือ
เยอะไปเขาให้ที่นอนก็ดีนะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ถ้าคนเรื่องมากมันบอกโอเคก็คือโอเค
โอเค
ม่อนทำไมต้องเรื่องมากเลยวะ
มึงอะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบอสเดี๋ยวต้องไปดูห้องก่อนมันเพิ่ง
เดี๋ยวรอดูไม่พูดเยอะเจ็บคอละ
<laughs>
เนี่ย Excella เนี่ย Excellent
กูเอ็กโซเดีย
เฮ้ยบอสยูกิเหรอ
ครบส่วนชนะเลย
มันจบแล้ว
โอ้ต้องขึ้นบันไดเหรอฮะ ถือของนิดเดียวยังโคตรห่วงเพื่อนเลยทำไมคราวนี้เชื่องช้าจังเลย
ปกติก็แบกของหนักอยู่แล้ว
เอาเลยครับนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญครับการลุ้นระทึกของเราไหนดูซิ โอ้
มีใครอยากจะชมกูชมได้เลยนะ
<laughs> นี่นะครับผมแม่งแบ่งเป็นคู่รักครบเลยเฮ้ยกอบต้องนอนคู่กับเราดิ
กูนอนห้องน้ำแล้วกัน
<laughs> กอบ
เอกราชกูยังอยากรักษาไว้
นอนกับเขา
อย่ามาจับกูมือกูจับได้แค่คนเดียว
จับอะไรครับ
เนย
ดีกันนะคะ
ออกไปครับข้างนอกครับผมอันนี้คือข้างนอกนะครับมีที่นั่งด้วยแล้วก็ตรงนี้ราวตากผ้าบอสรู้สึกไงบ้าง
ก็บอกแล้วว่าแฮตทริกวันเนี้ย
เฮ้ย กูชอบมากเลยอ่ะ อันเนี้ยไดร์เป่าผมอ่ะ
นี่ไง
triple hat trick ครับผม
ที่จอดรถดีมีโทรทัศน์มีอาหารเช้ามึงจะหาที่ไหนดีกว่านี้อีก
อยากบอกอะไรกรอบไหม
จะชมอะไรชมได้เลยกับชัย
ดีมากเลยบอส
<laughs> นอนไปละ
มันผ่านการคัดเลือกมาแล้ว
ก่อนหน้านี้ถามบอสที่พักจะดีป่ะวะไม่รู้อ่ะกูจิ้มเอาพอเปิดมาดีเท่านั้นแหละ
ชมอะไรก็ชมได้เลยไม่เป็นไร
บอสมึงเก่งมากเลยว่ะบอสสุดยอดเลยว่ะ
ดิสกดที่คีย์
ดิสไหม
ดิสเลย
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ บอสอะไรครับบอส วอร์มเครื่องก่อนอ๋อวอร์มเครื่อง เรากำลังจะออกเดินทางนะครับ เพื่อจะไปวัดเรืองแสงนะฮะมีคนคอมเมนต์แล้วพูดถึงเยอะมากเกี่ยวกับวัดเรืองแสงนะครับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ใครได้มาจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยต้องมาที่นี่ให้ได้นะครับอยากจะลองไปดูน่าจะมีคนรออยู่นะครับ
ผมก็ต้องรอแหละ center ยืนอยู่ข้างนอกเงี้ยมันจะไปไหนกันได้ล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะบอสกอบบอกว่า center ยืนอยู่ตรงนี้มึงคงไม่ไปไหนหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปกันดีกว่าไปกันดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน ก็อยากจะเข้านอน ก็ต้องดูละคร จนตาฉันเคลิ้มไป ปิดไฟที่หัวเตียงเปิดไฟที่ระเบียงโบกมือให้ดวงจันทร์จะหลับตาลงกี่ครั้งก็อยากจะฝันให้ดี ให้มี story แบบน่าสนใจอธิษฐานให้ฉันได้พบได้เจอและอยู่ข้างๆเธอมันจะเป็นไปได้ไหมวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวนะครับอีกชื่อหนึ่งก็คือวัดเรืองแสงนะครับผมเป็นหนึ่งในวัดที่เก่าแก่ที่สุดนะครับของอุบลราชธานีนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าผมจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการนำเสนอภาพที่สวยงามนะครับม่อนมานี่ครับจริงๆแล้วม่อนเนี่ยถนัดทางด้านการถ่ายภาพเป็นหลักดังนั้นเราอยากให้ม่อนเนี่ยเกิดทางด้านการถ่ายภาพ
เกิดเลยแล้ว
ช่วงนี้มีชื่อช่วงว่า
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
อันนี้ไม่ได้ว่าก็มองเหมือนม่อน
เรียกว่า
มองหาม่อน
มองไม่เห็นด้วย
ตอนนี้ม่อนกำลังทำอะไรอยู่ครับม่อน
กำลังดูแสงไฟสะท้อนตามพื้นนะครับ
นี่ฮะช่วงเวลาปกติจะเป็นอย่างนี้แต่พอภาพออกมากลางคืนจะเป็นยังไงรู้ไหมฮะ
นี่เป็นภาพสีเขียว
มันเป็นตลอดทางเลยพวกลายพวกเนี้ย
อันนี้ใช้เทคนิคอะไรครับ
ไม่รู้กด auto มั่วๆปุ๊กก็เลยรู้ว่ามันเขียว
โอ้นี่ฮะ
กดไปเลยแล้วก็มือให้นิ่งๆ
ต้องบอกว่าเป็นการนำเสนอคลิปที่ยากพอสมควรเพราะมันกลางคืนมากๆเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเขาจะถ่ายได้ไหมครับ
มาลบหน่อยนะ ขอมุมเมื่อกี้
เราจะพยายามให้แสงแฟลชเข้าไปนะฮะจะนำเสนอภาพได้อย่างที่เขาต้องการหรือไม่
process นานจังเลย ไม่ได้
คือตอนนี้มันเห็นแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องความนิ่งของกล้องละเดี๋ยวรอดูว่าม่อนจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
ได้แล้วคิม
เฮ้ยได้แล้วเหรอไหน
เปลี่ยนเป็นโหมด S แล้วก็ปรับค่า Speed Shutter ให้เป็น10 วิปรับ ISO ให้เป็น100อ่ะแล้วก็ตั้งไว้บนกระเป๋าเนี้ยเพราะว่ามือผมยังไม่ค่อยนิ่งแล้วกดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน process เสร็จก็จะได้ภาพออกมาภาพก็จะชัดหน่อย
นี่นะครับ
โอ้จะดีมากเลย
เดี๋ยวให้คนดูได้ดูรูปเต็มๆครับ สุดท้ายแล้วรูปนี้ก็เป็นฝีมือของคุณนะฮะและนี่ก็คือ
ช่วงมองตามม่อนครับ
มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
ก็อยากจะให้ม่อนไปมองอะไรอีกนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม
แต่ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลย
มองอะไรไม่เห็นเลย
เมื่อความสว่างจากท้องฟ้ามันเริ่มลับตาและเป็นเวลาอันดี ต้นกระลับปักพลึกกลับปรากฏแสงน่าทึ่งอันเขียวขจีงานศิลป์ที่มีคุณค่าจะถูกรักษาไว้โดยพวกเรา
เป็นยังไงบ้างครับกับที่นี่
บรรยากาศแล้วก็ความสวยงามของวัดก็ถือว่าคุ้มนะ ถึงมันจะเดินทางมาไกล การที่ได้มาถ่ายรูปได้มาทำอะไรแบบนี้ระยะทางที่มาก็เป็นเรื่องเด็กๆไปเลย สถานที่พวกนี้มันก็ไม่ได้ไปไหน มันก็อยู่ในประเทศเรา มันก็แค่รอให้เราเยี่ยมชมสักครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง ก็ถ้าใครที่ยังมีแรง ยังมีเพื่อนยังมีฝูงก็ชวนไปครับ มากับเพื่อนสักครั้งหนึ่ง ถ้าใครจะมาถ่ายรูปวัดเรืองแสงตอนกลางคืนก็แนะนำว่าให้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยคือมันมืดมากจริง
มีอะไรอยากจะบอกกับช่วงมองตามม่อนไหมครับ
หาม่อนไม่เจอเลย
<laughs> ม่อนไปไหนมา
ม่อนหามุมอยู่ถ่ายยังไงดี
เพื่อนเพื่อนถ่ายอะไรกันทำไมกูได้แค่เนี้ย
ได้เฮ้ยแค่นี้ก็สวยแล้ว
ถ่ายวัดกันหน่อยทำไมกูถ่ายพื้นติดด่วนอย่างเดียวมึงมาที่เดียวกูไปเนี่ย
นอกจากความสวยงามของสถาปัตยกรรมแล้วก็ภาพเรืองแสงในยามค่ำคืนแล้ว เคยมีการค้นพบนะครับกบในตำนานนะครับ หาดูได้ยากแล้วนะครับ ทุกวันนี้เพราะว่ามันไม่ค่อย on air ตามช่อง เราค้นพบมนุษย์ต่างดาวนะครับเขามีชื่อว่านักยิงพายุนะครับ
เพราะว่า
Stormtrooper มนุษย์ค้างคาวก็มาเยือนที่นี่นะครับ ความเชื่อที่เราเชื่อกันมาตลอดว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันเป็นสิ่งที่บันทึกมาตั้งแต่สมัยโบราณ
อยากรู้ไหมว่ากูรู้สึกไง
คิดยังไงฮะ
เสียเวลา
ทำไมรูปที่กูได้กับรูปที่พวกมึงได้
ยังไม่จบ
สอบถามไปเลย
สอบถามว่า
ขึ้นมาเรืองแสงได้ปะ
โมโหอะไรเนี่ย
ทำไมมึงยังไม่เลิกกับเรื่องแบบนี้วะ
โหกูคิดเรื่องอื่น
คิดเรื่องอื่นนี่คือหมายถึงเรื่องกิน
เรื่องกล้อง
ก็คือว่าจะเอาไปอัปเกรด
ไปขายทิ้งที่ไหน
แต่ว่าเนี่ยมึงจะมีรูปล้ำค่า
ก็คือรูปพื้นเรืองแสง
ที่มึงถ่ายสวยนะเว้ยเป็นรูปพื้นที่ถ่ายสวยที่สุดในระหว่างที่เรากำลังนั่งถ่ายวัดหามุมอยู่ไอ้บอสกำลังนั่งหา speed shutter อยู่
แล้วเวลาแม่งก็บีบกูจังบอก3 ทุ่มนะพี่กูก็ Google ไปดิ
เปิด Google เลยเหรอ
ไปดูเดี๋ยวประวัติหาปรับ speed shutter พันทิป
แล้วในนั้นก็จะไม่ค่อยเจออะไร
ไม่มีสาระอะไรเลยศูนย์เลยมาถึงเวลาก็2 ชั่วโมงครึ่งกูหายไปแล้วอ่ะ
คือต่อให้มึงหาได้อะเลนส์มันก็ไม่ได้ไง
ปลอบใจกูอยู่ปะ
ใช่
ก็ดีก็ได้เห็นรูปเพื่อนๆสวยก็โอเค
คือเนี่ย
โชเฟอร์ดีแล้วแหละ
มองเหมือนม่อนมองเหมือนม่อน
กูก็มองไม่เห็น
แต่พวกนี้ไป3,000 โบกนี่รับรองว่ากล้องมึงได้ใช้ประโยชน์แน่นอน
แค่ auto focus iPhone X ก็ได้มั้ง นี่ตั้งแต่ขับมาเนี่ยกูยังไม่เห็นรถคันหน้าเลยนะเห็นนะนี่กูยังอยู่บนถนนใช่ไหมไม่ได้เป็นอะไรกันใช่ไหม
ไม่ได้เป็นไรผมเพิ่งรู้ว่าที่อุบลเขามีที่เที่ยวที่ใหม่ที่นะ
ที่ไหนฮะ
พื้นเรืองแสง
ขำจนเจ็บท้องไปหมด ม่อนครับตอนนี้เรากินอะไรอยู่ครับ
ของผมสั่งเป็นไมโลเพราะว่ามีเพื่อนสั่งตัดหน้าไปแล้วครับ
<laughs> ใครว่าสั่งตัดหน้าไปแล้ว
ช่วยแพลนกล้องกลับไปมึงเนี่ยแหละ
ผมสั่งแบบ original มานี่เล็กนมสด
แต่อร่อยนะชอบมาก
อร่อยมากกำลังดีเลยเนี่ยแก้วละ25 บาทเท่านั้นนะโกโก้
เข้มข้นมาก
ไหนขอลองหน่อย ไอ้เหี้ยเข้มข้นจริงอ่ะฮะมอนครับชิมครับ
ได้แต่กูว่าของกูอร่อยกว่า
original ดีกว่ามา
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
ต้องมีแก้ว
คือจะสั่งแก้วสองโดยที่ไม่คิดอะไรเลยนะเพราะว่ามันถูกมันอร่อย
เดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่ากินข้าวกันยาวๆมา ไป ร้องเพลงกับเธอทั้งวัน เต้นรำกับเธอทั้งคืน ดูหนังเล่นเกมด้วยกันไปจนถึงมาเรียนจะขอร้องให้ตัวฉันไม่ต้องตื่นไม่อยากจะหยุดฝัน ลาย ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ผาแต้มนะครับ
เมื่อคุณกลับมาสู่ธรรมชาติที่เคยล่าสัตว์อีกครั้งหนึ่งคุณก็รู้สึกอย่างนี้แหละครับ
นั่นไงนั่นไงนี่
เป็นไร
เรื่องกู